เหรียญเจ้าสัวครับ เหรียญเงิน ดูสวยงามครับ ด้านหน้าเป็นธรรมชาติ เรียมกรอบไว้นะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นธรรมชาติ และมีรอยจานนะครับ จะมองเห็นรอยจาน เป็นธรรมชาติมากครับ เหรียญนี้นะครับ มีรอยจาน เห็นชัดเจนครับ รอยจาน สีด้านหลังกลมกลืนกันครับ รอยจาน เห็นชัดเจนนะครับ ดูด้านหน้าสวยงามครับ เหรียญเจ้าสัว เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดทหารไร่ครับ ปีหนึ่งแปด สวยงามครับ ด้านหลังนะครับ ชัดเจนครับ เตรียมกรอบไว้สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนเจหอม รุ่นสุดท้ายครับ ปีหนึ่งแปด นะครับ มีตำหนิชัดเจนครับ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายครับ อันนี้เป็นเหรียญป้องอ้อยของหลวงปู่เพิ่มนะครับ สวยงามครับ วัดกลางบางแก้วครับ หลวงปู่เพิ่ม เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ สวยงามครับ ดูสวยงามพิมพ์คมชัดลึกนะครับ ดูสวยงามดีนะครับ หลวงพ่อพรหมใส่เหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นสองครับ ชัดเจนครับ ตำหนิต่างๆ หลังเป็นท้องกระทะนะครับ หลังแอ่นเป็นท้องกระทะ มีตำหนิที่ตามที่เซียนบอกทุกประการนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ เหรียญนี้เป็นปิดตาวัดละหารไร่ครับ หลวงปู่ทิมครับ ยันหลังชัดเจน สวยงามครับ ก็สะสมไว้ ดูเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองครับ ดูสวยงามครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกครับ ไหลมีรางรถไฟนะครับ หูมีขีด ในหูนะครับ มีขีด แล้วก็สภาพของเหรียญสวยงามครับ ด้านบนมีจุด มีขีดทางด้านขวามือนิดหน่อยครับขวามือทางด้านศีรษะท่านด้านโน้นก็จะมีขีด นะครับ ด้านหลัง ก็จะมีตำหนิ ที่เซียนเขาบอกนะครับอันนี้ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็น รอยเหมือนกับ กระทะนะครับแอ่งเป็นแอ่งเหมือนกระทะ นะฮะแล้วก็มีจุด ที่ เซียนเขาแนะนำก็องค์นี้ก็ สวยงามนะครับเก็บสะสมไว้ อันนี้ขึ้นคอครับองค์นี้ถูกใจมาก เสมาหลวงปู่ทิมครับ ชัดเจนคมชัดลึก ตำหนิต่างๆ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับองค์นี้ ไม่ ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นเลยครับแท้ เหรียญดูง่ายนะครับองค์นี้ก็ เป็นพระที่ขึ้นคอครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมครับ สวยงามครับ เจริญพรบนสวยงามมากมีเลขเก้า นะครับมีเลขเก้าอยู่ตรงฐานนะครับมีเลขเก้าไทยตรงฐาน ด้านหลังก็ดู สวยงามคมชัดลึก เป็นเหรียญที่มี ความสวยงามนะครับก็ องค์นี้ก็นิมนต์ท่านขึ้นคอนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ครับ ปีหนึ่งเก้า พระสวยงามมากนะครับมีตำหนิชัดเจนคมชัดลึก หาดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสีลุ้งเป็นสีลุ้งเลยครับองค์นี้องค์นี้ก็นิมนต์ท่านขึ้นคอครับ สวยงาม ปิดตาหลวงปู่โตะ วัดประดู่ฉิมพลีครับ สวยงามคมชัดลึกองค์นี้ จากหลายๆองค์ที่มีแต่แต่องค์นี้ชอบครับสวยงามนะครับ ดูตำหนิ หลัง นี่นะครับดูนะครับสวยงามครับ องค์นี้ก็ขึ้นคอ อีกองค์หนึ่งครับที่เป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐ แต่องค์นี้ พิมพ์ ก็ดูแบบนี้เลยครับดูสวยงาม นะครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรุ่นนี้แต่สวยงามอยู่ครับคมชัดครับ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายครับองค์นี้รุ่นสุดท้าย ลมน้ำตาลนะครับ พระยังสวยงามสภาพสวยงามครับมีสององค์ครับองค์นี้แบบนี้ครับ นี่องค์หนึ่งครับ พระแบบนี้ ดูแท้ครับ สวยงามครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ แต่เสียดายว่าตรงหน้าก็จะมีรอยตำหนินิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็มีตะกรุด สวยงามครับ อันนี้เป็น ขุนแผน ของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ อันนี้เป็นขุนแผน หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ นะครับ ลงทองไว้สวยงามครับ ด้านหลัง ก็ เขียนคำว่า วัดละหารไร่ครับ ดูสวยงาม นะครับ เป็นธรรมชาติ